และเขาก็กลับมาอีกครั้งกับการสร้างอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ท่ามกลางสิ่งอันตรายมากมายไม่ว่าจะเป็นฝูงมังกรหรือว่าพวกนักรบไวกิ้งและมันก็ถึงเวลาแล้วกับเกม Kingdom and Castle ในซีซั่นที่ 2 นี้ครับคุณผู้ชมฮะและต้องบอกเลยว่าเรานั้นเนี่ยเคยเล่นซีซั่นแรกไปนะฮะเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้วนะคุณผู้ชมฮะไม่น่าเชื่อว่ามันจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งและในวันนี้ครับเราจะไปกันในโหมด Hard Winter นะฮะซึ่งมีความยากเพิ่มมากขึ้นมีพวกไรเดอร์หรือว่าพวกไวกิ้งเนี่ยมากขึ้นรวมถึงมังกรที่มากยิ่งขึ้นด้วยและถ้าเราเนี่ยทำให้ชาวเมืองสูญเสียความสุขมากเกินไปเนี่ยเราอาจจะแพ้ก็เป็นได้นะและอาณาจักรของเรานั้นจะมีชื่อว่าอาณาจักรฮิแลนด์พร้อมกับการเลือกแบนเนอร์ซึ่งผมนั้นเนี่ยได้แอบไปทำธงประจำเมืองของเรามาเป็นที่เรียบร้อยเป็นไง ธงฮิฮะคุณผู้ชมฮะโคตรเท่ซะไม่มีอะไรโอ้โห รู้สึกมีกำลังใจในการสร้างอาณาจักรขึ้นมาเลยเนี่ยจริงไหมและส่วน map หรือว่าแผนที่ที่เราจะใช้นั้นเนี่ยจะเป็นแบบหมู่เกาะขนาดใหญ่ซึ่งจะมีการแบ่งสรรปันส่วนไว้เป็นอย่างดีเรานั้นเนี่ยจะมีการ add AI นะฮะหรือเจ้านี่เนี่ยก็คือศัตรูของเราหรือว่าเรานั้นอาจจะผูกมิตรกับเขาก็เป็นได้นะก่อนอื่นเลยคุณนั้นจะต้องสร้างปราสาทของคุณให้อยู่ใกล้กับพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ที่มีต้นไม้และก้อนหินซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเนี่ยเพราะว่าในโซนนี้ของเรานะเนี่ยมันดูเหมาะสมเป็นยิ่งนักนะจริงไหม ก้อนหิน2ก้อน3ก้อนต้นไม้เยอะแยะไปหมดพื้นดินตรงนี้ดูเขียวชอุ่มเป็นยิ่งนักฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ เอาไว้ตรงนี้นั่นแหละน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะจริงไหมอะและนี่คือจุดเริ่มต้นของอาณาจักรฮิแลนด์ ในปีแรกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างไหนดูซิขอแวะดูปราสาทของเรากันกำลังสร้างอยู่เหรอรอแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะนี่คือการเริ่มต้นในปีแรกและปีต่อๆไปนั้นเราจะต้องมาดูกันว่าเรานั้นจะอยู่รอดได้มากจะเสร็จแล้วเหรอเอาล่ะสวัสดีที่ปรึกษาทั้งหลายไหนใครมีอะไรจะแนะนำราชาฮิกันบ้างนะไหนดูซิผู้ว่าการเมืองอย่างนั้นเหรอสวัสดีอาณาจักรของเรานั้นจะเริ่มต้นด้วยถนนและบ้านโอเคน่าสนใจน่าสนใจอ่ะท่านการเกษตรใช่ไหมกราบทูลฝ่าบาทข้าคิดว่าสิ่งแรกที่เราควรจะมีก็คือฟาร์มเรานั้นจะได้มีอาหารมาเพื่อทำการเลี้ยงดูประชากรหรือว่าคนงานของเราอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะและส่วนเจ้ามีอะไรว่ามาสิวันนี้อากาศช่างแจ่มใสเสียเหลือเกินนะฝ่าบาทอาจจะไม่มีอะไรแนะนำอย่างนั้นหรอโอเคครับคุณผู้ชมฮะในเมื่อเริ่มต้นมาแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำเขาบอกว่าเมืองของเราเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองได้เนี่ยเราจะต้องมีถนนเป็นอย่างแรกฉะนั้นเนี่ยมาเลยถนนป้าบลากผ่านหน้าปราสาทของเราไปก่อนเลยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีบ้านให้เขาด้วยนะเพราะว่าประชากรนั้นเนี่ยต้องการที่อยู่อาศัยนั่นเองก็ เอาไว้ตรงไหนดีนะเอาไว้ตรง ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันหนึ่งหลังนะฮะอาจจะได้หลังเดียวอ๋อใช้ไม้โอเคเอาละดีมากทำงานให้ดีนะสร้างถนนเรียบร้อยต่อไปก็เป็นบ้านนี่คือที่อยู่อาศัยของพวกแกนะเข้าใจไหมโอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะตอนนี้ประชากรของเราเนี่ยก็มีบ้านแล้วสิ่งต่อไปก็คือเรานั้นจะต้องมีการเคลียร์พื้นที่ป่าไม้ตรงนี้ออกสักหน่อยเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีไม้ มาใช้งานนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีพื้นที่อันกว้างขวางที่เอามาใช้งานในอนาคตได้อีกด้วยนะเอาละท่านหลอดได้ข่าวว่ามีประชากร2คนเนี่ยได้แวะเวียนเข้ามาในเมืองของเราและเขาบอกว่าเหมือนว่าเมืองนี้จะเต็มไม่มีที่อยู่อาศัยไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าจัดการให้สิ่งแรกก็คือเราจะต้องมีการเพิ่มบ้านขึ้นมาก่อนฮะเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับประชากรเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยเพิ่มเติมนั่นเองและต้นไม้เนี่ยฮะเมื่อไหร่พวกแกจะตัดเสร็จเนี่ยจะว่าไปมีคนงานน้อยนี่หว่า ก็รอไปก่อนก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะให้เขาเนี่ยค่อยๆตัดไม้ไปแล้วก็สร้างบ้านเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วพอมีบ้านเยอะๆหรือว่า3หลังดีวะ4อ่ะ3หลังก่อนก็แล้วกันนะและจะว่าไปเนี่ยเหมือนว่าเราเนี่ยต้องการเป็นฟาร์มด้วยใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะตัดถนนเพิ่มมาในพื้นที่ตรงนี้และเดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มทำการก่อตั้งนะฮะฟาร์มของเรากันเอาละเร่งมือกันหน่อยในตอนนี้ก็เป็นฤดูหนาวกันแล้วเนี่ยฟาร์มของเรายังไม่มีแล้วพวกแกจะเอาอาหารจากไหนกินไหนดูซิตอนนี้นะฮะมีการแจ้งเตือนมาว่านะเราเนี่ย ไม่มีอาหารล่ะหรือว่าเราเนี่ยควรจะมี orchard นั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนกับสวนผลไม้ที่เรานั้นสามารถเก็บเกี่ยวผลไม้มาให้ประชากรของเรากินได้แต่ ในเมื่อถ้าเราสามารถทำฟาร์มได้แล้วเราก็มีฟาร์มไปก่อนก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะจริงไหมและตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะบ้านของเราเนี่ยก็เสร็จไปแล้ว3หลังเหมือนว่าเราเนี่ยจะมีพื้นที่เพิ่มเติมสำหรับประชากรแล้วสัก15ที่ตอนนี้มีประชากร6คนเหมือนว่าจะมีคนเนี่ยแวะเวียนเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาอยู่อาศัย1คนและตอนนี้เป็นปีที่2แล้วหลังจากผ่านฤดูหนาวไปนะก็รออีกแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าในตอนนี้ฟาร์มของเรากำลังสร้างอยู่ถนนของเราก็กำลังสร้างต้นไม้ของเราก็กำลังตัดตอนนี้ยังไม่มีอะไรเสร็จสักอย่างให้ตายแซ่หรือว่าเรานั้นอาจจะต้องเร่งมืออีกสักนิดหนึ่งโอเคเร่งความเร็วเป็นระดับคูณ3ก็แล้วกันนะทุกอย่างมันจะได้ผ่านไปเร็วมากขึ้นแล้วดูนี่ฮะคุณผู้ชมให้ปะ ธงอาณาจักรของเรามันช่างโดดเด่นเป็นสง่าเสียยิ่งนักแม่ มันน่าอยู่อาศัยพวกแกเนี่ยไหนดูดิมีใครแวะมาบ้างตลอดเหมือนว่าชีวิตประชากรที่นี่จะดีนะก็ได้ดึงดูดเนี่ยประชากรเข้ามาอีก2คนตอนนี้เนี่ยเรามีคนงาน8คนเป็นที่เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะก็น่าจะสามารถตัดไม้ได้เร็วมากขึ้นรวมถึงทำฟาร์มได้เร็วมากขึ้นด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นอะไรที่ข้าอยากได้ยินมากเลยและเดี๋ยวเราเนี่ยก็ทำฟาร์มเพิ่มเติมไปตรงนี้นะที่ผมเนี่ยเว้นพื้นที่ตรงกลางไว้เนื่องจากว่านะฮะในการปลูกผักนั้นเนี่ยถ้าในอนาคตของเราเนี่ยเราสามารถสร้าง windmill ได้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเจ้า windmill นั้นเนี่ยหรือว่ากังหันลมเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับเราฮะมันจะสามารถทำให้ productive เนี่ยหรือว่าผลผลิตของการเกษตรทั้งหมดเนี่ยที่อยู่รอบๆตัวมันเนี่ยผลิตได้มากยิ่งขึ้นฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเว้นพื้นที่ตรงกลางไว้นั่นเองนะก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะว่างั้นไหมและปีที่2ก็ได้ผ่านพ้นไปปีที่3ก็ได้ก้าวเข้ามาในตอนนี้เรามีฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยคิดว่าอาหารการกินน่าจะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดหรออาจจะไม่มีหรือว่าอาจจะมีก็เป็นได้เพราะว่าตอนนี้อาหารเหลือ7เท่านั้นนะแต่ชาวนาของเราเนี่ยมันเพิ่งเริ่มปลูกไงฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องรอฤดูการเก็บเกี่ยวก็เป็นได้นะคุณผู้ชมฝนตก ช่วยอะไรไหมไม่น่าช่วยนะและตอนนี้ก็เดี๋ยวรอประชากรของเราเนี่ยตัดไม้ไปก่อนนะคุณผู้ชมฮะและสิ่งต่อไปที่เราต้องการก็คือเรานั้นจะสร้างถนนไปในบริเวณนี้เพื่อที่เรานั้นจะได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า quarry นั่นเองเนี่ยเพราะว่า quarry นั้นเนี่ยเป็นเหมืองหินเรานั้นจะได้ทรัพยากรที่เป็นหินมาและพอเราได้หินมาปั๊บเนี่ยเราจะสามารถสร้างสิ่งต่างๆเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็น forester หรือว่าพื้นที่ตัดไม้รวมถึง stockpile นะฮะพื้นที่ในการเก็บทรัพยากรต่างๆของเรานั่นเองนะและในตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเราได้สร้างบ้านเพิ่มอีก3หลังเนื่องจากว่าประชากรเนี่ยเต็มเมืองของเราเป็นที่เรียบร้อยนะ 15/15 ตอนนี้เนี่ยก็มีมาอีกหลังนึงเป็น20มีพื้นที่เตียง20ประชากรก็น่าจะแวะเวียนเข้ามาได้เพิ่มมากขึ้นนะจริงไหมอันนี้ก็มีเพิ่มมาอีกหนึ่งโอเคก็เดี๋ยวรอให้ประชากรเข้ามากันแล้วกันขอแวะเวียนดูที่ปรึกษาของเรากันหน่อยฮะว่ามีอะไรแนะนำไหมไหนดูสิท่านผู้ว่าการเกษตรอย่างนั้นเหรอเหมือนว่าเรานั้นจะต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องอาหารของเราในช่วงฤดูหนาวกันสักหน่อยแล้วเพราะว่า เหมือนว่า อาหารจะเริ่มน้อยหรือเปล่าแต่ก็ไม่น้อยนะตอนนี้เนี่ยก็26นะฮะคิดว่าน่าจะพอที่จะเลี้ยงดูประชากรของเราเนี่ยจริงไหมและเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ย quarry ของเราเนี่ยหรือว่าพื้นที่ในการขุดเหมืองของเราเนี่ยจะเสร็จแล้วนะก็จะมีประชากรเนี่ยมาทำการขุดหินแล้วฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่อไปที่เราต้องการก็คือ ทำอะไรดีวะเรานั้นเนี่ยควรจะมีเหมืองเพิ่มอีกที่หนึ่งยังไงล่ะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยยิ่งมีเหมืองเยอะฮะคุณผู้ชมฮะเราก็จะสามารถ ขุดหินได้เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วและพอมีหินเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะสามารถพัฒนาอาณาเขตหรือว่าอาณาจักรของเราเนี่ยได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นนะจริงไหมและตอนนี้อาหาร22หรือว่าเรานั้นเนี่ยควรจะมี สวนไงใช่ป่ะเราควรจะมีสวนเพิ่มเติมสักสวนหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยเราก็สร้างเพิ่มไปเลยก็แล้วกันนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการตัดถนนเพิ่มเติมมาตรงนี้ก็ คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะและจะว่าไปมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรานั้นเนี่ยลืมไปเลยฮะนั่นก็คือบ่อน้ำนั่นเองเจ้าบ่อน้ำเนี่ยจะทำให้ชาวเมืองของเราเนี่ยมีน้ำกินนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะช่วยในการดับไฟและลดโอกาสในการไฟลามนั่นเองนะเผื่อว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันไฟไหม้อะไรแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยมาเลยหาที่วางก่อนเลยอะเอาไว้ตรงนี้ดีป่ะหรือว่าตรงนี้หรือว่าเอาใกล้ๆตรงนี้อะเอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน1จุดนะฮะและส่วนอีกจุดหนึ่งนั้นเนี่ยเราอาจจะเอามาเอาเจ้าไม้หมดเอ้าไม่มีคนตัดไม้แล้วนี่นะฉะนั้นเนี่ยมาเลยประชากรทั้งหลายเอ๋ยจงมาตัดไม้แถวนี้ซะเราต้องการเคลียร์พื้นที่ในการตัดไม้อย่างเร่งด่วนเลยล่ะเพราะว่าเราต้องการทรัพยากรไม้อย่างไงล่ะและในตอนนี้อาณาจักรฮิแลนด์ของเราก็ได้เจริญรุ่งเรืองไปแล้วถึง4ปีใช่มีประชากรทั้งสิ้น23คนด้วยกันก็เป็นคนงานทั้งหมดนะตอนนี้ก็ไม่มีใครว่างงานเลยเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีงานเจ้า ตกใจหมดเลย และในตอนนี้เมืองฮิแลนด์ของเรานั้นได้กลายเป็น small village หรือว่าหมู่บ้านขนาดเล็กเป็นที่เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่าเราเนี่ยได้เห็นการเจริญเติบโตของบ้านเมืองของเราที่เพิ่มมากขึ้นตอนนี้เป็น small village แล้วเดี๋ยวในอนาคตก็เป็น big village นะฮะหรือว่าหมู่บ้านขนาดใหญ่แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราควรจะ cottage เหรอ บ้านที่สามารถบรรจุประชากรได้12คน ดูน่าสนใจดีนะฮะเอาไว้ตรงนี้ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะก็ สร้างไว้สักหนึ่งหลังเนี่ยจะได้จุประชากรได้เยอะๆก็น่าจะเป็นอะไรที่คุ้มค่านะและในตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะทรัพยากรของเราเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะสร้าง stockpile สักหน่อยนะพื้นที่ในการเก็บทรัพยากรต่างๆของเรานะตรงนี้เรามีเหมืองหินใช่ปะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีพื้นที่ในการเก็บหินให้เราด้วยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเรามีหินเยอะแล้วฉะนั้นสิ่งต่อไปก็คือเรานั้นจะสามารถสร้าง forester ได้นั่นเองนะหรือว่าพูดง่ายๆก็คือเจ้านี่มันคือพื้นที่ในการตัดไม้ของเราซึ่ง ผมคิดว่าเราอาจจะต้องมีการสร้างถนนมาก่อนสักหน่อยเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะเอาละถนนเสร็จแล้วตอนนี้เนี่ย forester ของเราเนี่ยก็จะเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะก็ให้เขาเนี่ยทำการปลูกป่าตรงนี้แล้วก็ตัดไม้เพิ่มเติมในพื้นที่บริเวณนี้ไปก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยมาดู cottage เสร็จแล้วอย่างนั้นเหรอตอนนี้ประชากรบรรจุในเมืองของเราเนี่ยได้เต็มที่42คนแล้วตอนนี้ก็มีอยู่29คนก็ คิดว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะอาหารการกินก็ยังมีพออยู่โอเคทุกอย่างตอบโจทย์เป็นยิ่งนักและเดี๋ยวเราเนี่ยมาแอบสร้างบ่อน้ำเพิ่มเติมสักหน่อยดีกว่านะคุณผู้ชมฮะตรงนี้สักหนึ่งจุดเพื่อทำการ cover เนี่ยหรือว่าป้องกันบ้านในโซนตรงนี้เกิดไฟไหม้นั่นเองนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะขยายบ่อน้ำมาในโซน ที่ตัดไม้ของเราด้วยเพราะว่ามันแบบไกลเห็นไหมมันดูไกลถ้าเราเนี่ยจะไปตักน้ำตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว ถ้าไฟไหม้ขึ้นมาแล้วก็นะอาจจะมีปัญหาก็เป็นได้นะจริงไหมอะไรอ่ะ อีก1 ปีอะไรเนี่ยมันรูปร่างเหมือนคุ้นๆนะคุ้นหน้าคุ้นตามังกรหรือเปล่านะเอาเป็นว่าก็หวังว่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้อ่ะนะและในตอนนี้ฤดูหนาวก็ได้ก้าวเข้ามาสู่อาณาจักรของเราในปีที่6ตอนนี้เราก็ได้มีการสร้าง stockpile หรือว่าที่เก็บทรัพยากรเพิ่มเติมในโซนตรงนี้เนื่องจากว่าเรานั้นเนี่ยมีการตัดไม้ตรงนี้ประชากรของเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องขนไปไกลเอ้ย มังกรปรากฏตัวขึ้นอย่างนั้นเหรอ อันมัน มังกรบุก ไม่นะ มันช่างดูอันตรายยิ่งนักแกกำลังจะไปไหนเนี่ยฮะ มาแล้วคุณผู้ชมฮะตอนนี้มังกรกำลังบินมาไหนดูสิเหมือนว่าอยู่ในโซนด้านบนตรงนี้เป็นเกาะที่ อาจจะเป็นเมืองของเพื่อนบ้านของเราซึ่ง อาจจะไม่มายุ่งวุ่นวายกับเราหรอกมั้งจริงไหมฉะนั้นเนี่ยเรากลับบ้านของเรากันดีกว่าฮะไปเอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ อะไรวะเนี่ยไฟไหม้เฉยเลยไอ้บ่อน้ำถึงไหมเนี่ยถึงโอเคดับไฟเป็นที่เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะเป็นไง นี่ถ้าเรานั้นเนี่ยไม่ได้เตรียมการไว้ละก็นะฟาร์มของเราอาจจะไหม้เกลี้ยงเลยก็เป็นได้นะแล้วมังกรมันทำอะไรวะนะ เฮ้ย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 มันมีเหมือนมีธนูเว้ย เอาละ เกิดการต่อสู้อย่างนั้นเหรอ แสดงว่าพื้นที่เกาะตรงนี้มีบ้านเมืองอยู่สินะ เขาจะเป็นศัตรูเราหรือว่าจะเป็นพันธมิตรกับเรากันดีล่ะเนี่ยฮะส่วนพื้นที่ตรงนี้มังกรกำลังจะแวะเวียนไปอย่างนั้นเหรอ แต่ยังไงก็ตามอย่าแวะเวียนมาที่บ้านเมืองของข้าเลยก็แล้วกันตอนนี้ยังเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กอยู่มาก็ไม่มีอะไรให้กินหรอกนะจะบอกให้และระหว่างที่เราเนี่ยกำลังรอมังกรให้มาเยี่ยมชมหมู่บ้านของเราฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูสิ่งต่อไปที่เราต้องทำกันดีกว่านั่นก็คือ ผมคิดว่าเรานั้นควรจะมีห้องสมบัติฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยมีห้องสมบัติเนี่ย มังกรไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ช่างเป็นเรื่องที่ดียิ่งนักมังกรหายไปจากเราแล้วแล้วก็เหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเป็นปีที่เท่าไหร่วะปีที่7เหรอเอ้ยจะว่าไปมีคำแนะนำอะไรไหมเนี่ยฮะท่านหลอดพอดีว่าข้ามีความรู้สึกว่าเหมือนอาหารตอนนี้ของเราเนี่ยจะมีมากเกินพอที่จะเก็บแล้วแล้วก็พวกหนูพวกอะไรพวกนี้มันก็จะมากินถ้าเราไม่มี granary หรือว่าพื้นที่ในการเก็บเกี่ยวมันเนี่ยมันอาจจะสูญหายไปก็เป็นได้โอเครับเรื่องท่านลอร์ดข้าคิดว่าการสร้าง town square และจัดงาน festival นั้นเป็นอะไรที่ดีมากข้ามั่นใจเลยว่าชาวเมืองจะต้องชอบมันมากอย่างแน่นอนโอเคน่าสนใจได้รับเรื่องท่านลอร์ดเห็นนั่นไหมนั่นมันมังกรน่ะพวกเราควรจะมีการเตรียมการเพื่อป้องกันใน เผื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วมันอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะนะอุ๊ยน่าสนใจครับคุณผู้ชมฮะแล้วเหมือนว่าในอีก9ปีเนี่ยมังกรจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการเตรียมการเพื่อป้องกันมันแต่ก่อนหน้านั้นฮะเรามาสร้าง granary กันก่อนดีกว่าเพื่อที่จะเอาไว้เก็บทรัพยากรต่างๆให้แก่ ชาวเมืองของเรานะก็เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะและในตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วสินะที่ชาวฮิของเรานั้นจะต้องเสียภาษีกันนะเอาล่ะห้องสมบัติจงโผล่มาเรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะในตอนนี้เนี่ยเราจะมีห้องสมบัติเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชมฮะเจ้าห้องนี้เนี่ยจะทำให้เรานั้นสามารถเก็บภาษีกับประชากรของเราได้ซึ่งภาษีนั้นเนี่ยก็คือเงินนั่นเองเมื่อเรามีเงินนั้นเราก็จะสามารถพัฒนา บ้านเมืองของเราให้เจริญรุ่งเรืองได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าเราไม่มีภาษีใช่ปะไม่มีเงินปุ๊บเราก็จะไม่สามารถพัฒนาบ้านเมืองได้ฉะนั้นเนี่ยพวกแกก็ช่วยกันจ่ายภาษีกันด้วยนะเข้าใจไหมชาวเมืองทั้งหลายและเกือบลืมครับคุณผู้ชมฮะเรานั้นเนี่ยควรจะมีการสร้าง cottage เพิ่มเติมสักหน่อยนะหรือว่าบ้านเพิ่มเติมนั่นแหละคุณผู้ชมฮะเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยชาวเมืองมันเต็มเมืองเป็นที่เรียบร้อยฉะนั้นก็ ควรจะมีเพิ่มเติมกันสักหน่อยนะจริงไหมและจะว่าไปเนี่ยเหมือนว่ามีคำแนะนำให้เราเนี่ยทำการสร้าง town square นะเพื่อเพิ่มความสุขให้แก่ชาวเมืองของเราฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างไปเลยก็แล้วกันนะเพราะว่านั่นแหละคิดว่ามันน่าจะจำเป็นกับเราอะนะจริงไหมและในตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะห้องสมบัติของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะทำการเก็บภาษีประชากรสัก 15% 20 เลยอ่ะ 10% ก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยเก็บมาเยอะเกินไปเนี่ยประชากรของเราอาจจะไม่มีความสุขก็เป็นได้แล้วเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเห็นไหม นี่ ประชากรของเราเนี่ยสร้าง granary เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะหรือว่าพื้นที่ในการเก็บอาหารนะเขาก็จะทำการเก็บอาหารเนี่ยเข้าสู่ granary ตรงนี้นั่นเองนะไหนขอดูหน่อยสิเหมือนว่ายังน้อยอยู่นะเราควรจะมีการอาจจะไม่มีคนงานอย่างนั้นเหรอเนี่ย ก็เพราะว่าคนงานของเรายังไม่พอใช่ไหมโอเคเดี๋ยวในอนาคตน่าจะพอนะฮะและการตัดไม้ของเราเป็นไงบ้างเนี่ยฮะเหมือนว่าการตัดไม้เนี่ยจะทำได้ด้วยดีเลยนะนอกเหนือจากนั้นฮะเหมืองหินของเราเป็นไงเนี่ยฮะมีการอู้งานเกิดขึ้นหรือเปล่าไหนดูซิ สองเหมืองขนาดนี้แต่ทำไมมัน หินมันน้อยจังวะหรือว่าเราก่อสร้างเยอะเกินไปวะคุณผู้ชมฮะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้นะและเหมือนว่า town square ของเราเนี่ยจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะก็จะมีคนงานเนี่ยมาทำงานอยู่1คนเราสามารถจัด festival ได้ซึ่งอาจจะใช้เงิน50อย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะทำไมที่ปรึกษาถึงไม่บอกกันก่อนละเนี่ยพี่สั่งประหารดีไหมเนี่ย และจะเอาตังค์ที่ไหนมาภาษีก็เพิ่งเริ่มเก็บเพิ่งได้มา1 บาทเนี่ย และในปีที่9นั้นบ้านเมืองฮิของเราก็ได้มีโปรเจกต์ในการขยายถนนหนทางเพิ่มเติมขึ้นมาซึ่ง เรานั้นเนี่ยจะทำการสร้างสิ่งที่เรียกว่า ผมคิดว่าเราเนี่ยควรจะมีการตัดไม้เพิ่มเติมไหมใช่ปะเนี่ยถ้าเรามาตัดไม้ตรงนี้เพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะมีทรัพยากรเพิ่มมากขึ้นก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะจริงไหมฉะนั้นเนี่ยเราก็นี่เลย วางไปเลยก็แล้วกันนะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยยิ่งมีทรัพยากรเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกับเรามากเท่านั้นนะจริงไหมตอนนี้ประชากรของเรานั้นมีทั้งสิ้น50คนเป็นที่เรียบร้อยฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะมีบ้านเพิ่มเติมยังไงล่ะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยมีบ้านเยอะเท่าไหร่เนี่ยประชากรก็ยิ่งเยอะคนงานของเราก็จะยิ่งแยะนะซึ่งเป็นอะไรที่ดีงามกับเรามากๆเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ทำการขยายเมืองของเราได้อย่างรวดเร็วจะว่าไปเนี่ยเจ้านี่ก็ดูน่าสนใจเหมือนกันนะผู้ชมฮะเจ้า charcoal maker เนี่ยหรือว่าพื้นที่ในการผลิตถ่านหินของเราถ่านหินของเรานั้นจะสร้างความอุ่นแล้วก็ใช้ในการ cooking ทำอาหารต่างๆรวมถึงการ smelting หรือว่าการหลอมเหล็กด้วยนะฮะซึ่งมันนั้นเนี่ยจะสร้างควันแล้วก็ทำให้บ้านที่อยู่รอบๆเนี่ยเกิดการไม่ชอบฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องสร้างไว้ไกลๆหน่อยซึ่งเจ้านี่เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความสุขให้แก่ประชากรของเราซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากๆฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราเนี่ยสร้างถนนมาตรงนี้และเราสร้าง charcoal maker ไว้ตรงนี้สัก2จุดเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะจริงไหมนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีบ่อน้ำเอาไว้ใกล้ๆสักหน่อยเผื่อว่าไฟมันอาจจะเกิดไหม้ก็ได้อะไรที่มันเกิดการเผาไหม้เนี่ยมันอาจจะมีการไฟไหม้เกิดขึ้นนะฮะและเหมือนว่า charcoal maker ของเรานั้นเนี่ยจะสามารถสร้างเสร็จได้อย่างรวดเร็วนะคุณผู้ชมฮะเห็นไหมดูดิ เริ่มมีการเผาไหม้แล้วนะก็ใช้โอ้โหใช้ประชากรที่ละ3คนเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยทำไมมันใช้ประชากรเยอะขนาดนี้วะเนี่ยแล้ว คนงานเราพอปะเนี่ยฮะ50 คนไหนดูซิดู job priority สักหน่อยนะเจ้า job priority เนี่ยหรือว่าเป็นความสำคัญในการทำงานนั่นเองนะตอนนี้เนี่ย farmer ของเราอยู่ระดับ 2 การ builder หรือว่าการก่อสร้างเนี่ยอยู่ระดับ1นะเวลาเราสั่งสร้างอะไรเนี่ยคนงานของเราเนี่ยก็จะสละเวลาในการสร้างไปก่อนนั่นเองนะแล้วก็เป็น timber ตัดไม้นอกเหนือจากนั้นก็เป็นปลูกสวนนะฮะทำสวนของเรามีพื้นที่เก็บของเหรอ ผมคิดว่าพื้นที่เก็บของเนี่ยเอาลงมาไว้ล่างๆเลยก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะแล้วก็ quarry worker ควรจะยกขึ้นไปไว้ด้านบนแล้วก็เป็นภาษีเหรอ charcoal maker ลองลงมาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนอกเหนือจากนั้นก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วหรือเปล่านะก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะเอาล่ะในเช็คความสุขของชาวเมืองของเราหน่อยสิทำไมมันเป็นสีเหลืองขนาดนี้วะเนี่ยเราอาจจะต้องมีอะไรที่ เพิ่มความสุขให้แก่ประชากรของเราสักหน่อยไหม tavern ไหม tavern นั้นเนี่ยจะทำให้ villager ของเรานะฮะหรือว่าชาวบ้านของเราเนี่ยมีความสุขยิ่งชาวเมืองของเรามีความสุขมากเท่าไรเราก็จะสามารถเก็บภาษีได้มากขึ้นเท่านั้นและบ้านเมืองของเราจะร่ำรวยมากขึ้นเข้าใจไหมและจะว่าไปที่ปรึกษาของเราเนี่ยมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมครับไหนดูซิกราบเรียนฝ่าบาทเมื่อว่าในตอนนี้ forester ของเราจะมีไม้เหลือเฟือเกินไปเราอาจจะต้องมีที่เก็บไม้เขาซึ่งมีแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย นี่ไง นี่ไงก็เก็บไปสินี่ไงหรือว่าจะล้นก็ไม่นี่หว่าพื้นที่ก็เหลือตั้งเยอะฉะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรส่วนหิน ทำไมพวกนี้มันเหมือนมันทำงานช้าวะหรือว่าเพราะว่าหินมันหนักมันก็เลยแบบค่อยๆยกหรือเปล่า อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้ครับคุณผู้ชมฮะหินมันก้อนใหญ่ไงมันก็ต้องค่อยๆยกมันก็เลยดูช้าเกินไปก็ สมเหตุสมผล และเหมือนว่าในตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเรานั้นเนี่ยจะสามารถเก็บภาษีมาได้แล้วทั้งหมดเนี่ย21 บาทด้วยกันนะซึ่งเรานั้นเนี่ยสามารถเอามาพัฒนาบ้านเมืองของเราได้ เอามาพัฒนาอะไรก่อนดีล่ะเนี่ยฮะ Town Square เราจะจัดงาน festival กันดีไหมซึ่งงาน festival เนี่ยเหมือนว่าจะใช้ทั้งหมด50เหรียญฉะนั้นเนี่ยเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะหรือว่าเรานั้นเนี่ยควรจะมาอัปเกรดความปลอดภัยของบ้านเมืองของเรากันดีฮะคุณผู้ชมฮะใช่ป่ะเราควรจะมีการอัปเกรดความปลอดภัยดีกว่าฉะนั้นเนี่ยนี่เลยฮะเราจะตั้งปราสาทไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็นกำแพงเมืองสูงขึ้นมา3ชั้นตรงนี้และเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะวาง Archer Tower ไว้ด้านบนตรงนี้เพื่อป้องกันภัยของเราเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยมังกรมันบุกเข้ามาเราจะได้มีอะไรไปต่อสู้กับมันซึ่งถามว่าคุ้มไหม แต่ มีไว้ก่อนมันก็ดูปลอดภัยกว่านะจริงไหมมาเช็คทรัพยากรของเรากันหน่อยดีกว่าฮะเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยอาหารของเราเนี่ยจะมีเพียงพอใช้งานอยู่แต่ charcoal นั้นเนี่ยเหมือนว่าจะผลิตไม่ทันหรือว่าเรานั้นเนี่ยควรจะมีการผลิตพื้นที่ในการสร้าง charcoal เพิ่มเติมสักอีกสักหนึ่งจุดก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะแต่เหมือนว่าประชากรมันน้อยเกินไปหรือเปล่านะแต่ก็ไม่แน่ครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยคนงานของเราเนี่ยอาจจะเพิ่มมากขึ้นก็เป็นได้เราอาจจะมี charcoal มาแบบล้นเหลือประชากรของเราก็จะมีความสุขมากขึ้นแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเก็บภาษีเพิ่มเติมเราก็จะขึ้นภาษีไปเลยนะฮะ 20% นะชาวเมืองของเราก็ยังมีความสุขอยู่เกิน70เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะจริงไหมใช่ป่ะดูดิ73 72ทำไมมันลดลงวะเนี่ยฮะ ก็ถือว่ารับได้อยู่นะหรือว่าเพราะว่าเรามีเจ้านี่วะ tavern ใช่พอเรามี tavern นั้นเนี่ยก็เดี๋ยวนะเขาต้องการผลไม้เหรอ หรือว่าเราอาจจะต้องมีฟาร์มผลไม้เพิ่มเติมนะ ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะจริงไหมฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีฟาร์มผลไม้เพิ่มเติมไว้ตรงนี้สินะก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะจริงไหมพอเรามีผลไม้เยอะขึ้นเนี่ยชาวเมืองของเราก็จะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นเอาละเจ้า tavern นะเนี่ยเขาบอกว่าจะเพิ่มความสุขในรัศมี8ช่องรอบตัวนะก็คิดว่าเห็นไหมเขาเอาความสุขมาจากผลไม้ด้วยแล้วก็จากฟาร์มของเราหรือว่าพืชพันธุ์ของเรานะก็ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะทำให้ชาวเมืองของเรามีความสุขก็ถือว่าดีนะเอาละการตัดไม้มีแล้วขุดหินของเรามีแล้วเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเราจะมี charcoal เหลือเฟือแล้วนะคุณผู้ชมเห็นไหมดูดิ charcoal ของเราเนี่ยพุ่งขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะไม้กับหินของเราก็เหลือเยอะนี่นะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมีอุ้ยหรือว่าเราสร้าง charcoal ขนาดใหญ่ดีวะใช้คนงาน15คนเหรอใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ผมคิดว่าเราเนี่ยยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะฉะนั้นเนี่ยเราก็เว้นไปก่อนกันละกันนะที่เหลือนะเนี่ยผมคิดว่าเรานะเนี่ยควรจะมีบ้านเพิ่มฮะคุณผู้ชมฮะใช่เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าพื้นที่ของเราเนี่ยจะเริ่มเต็มแล้วนะเห็นไหมดูดิประชากรเนี่ย63/66นะหมายความว่ามันเต็มพิกัดแล้วยังไงล่ะและแวะมาดูเกี่ยวกับเรื่องอาหารของเรากันหน่อยฮะมีอะไรที่เรานั้นควรจะสร้างเพิ่มเติมบ้างมีไหม windmill ไหมที่เราเนี่ยวางแผนกันมาตลอดนะในตอนแรกจะทำไมฟาร์มของเราถึงเลือดลดกันล่ะเนี่ยฮะเขาบอกให้เราจะทำการสร้าง mason นะเพิ่มเติมเพื่อทำการซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างนี้ mason อย่างนั้นเหรอไหนดูสิ mason มันคืออันไหนวะเนี่ยฮะอันนี้ไม่ใช่อันนี้บ้านเอ้ย manor ใส่ประชากรได้25คนอย่างนั้นเหรอเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะมองว่ามันไม่น่าจำเป็นกับเราในตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเรานะเนี่ยหาเมสัน อยู่ไหนวะ ไหนวะเมสัน ใครตาดีช่วยกันมองหน่อยสิ ไม่เห็นจะมีเลยเดี๋ยวฮะอ๋อเจอแล้วโอ้ใช้เงิน45เหรียญอย่างนั้นเหรอ เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะและจะว่าไปฮะคุณผู้ชมฮะเมื่อตอนนี้ทรัพยากรของเราเนี่ยเหลือเยอะเนี่ยเราก็ทำการอัปเกรดกำแพงของเรากันหน่อยนะไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็นเสาเป็นป้อมปราการก็แล้วกันนะเราก็จะมีการสร้างเพิ่มเติมเอา Archer Tower ใส่เข้าไปตรงนี้เพื่อทำการคุ้มครองพื้นที่ในบริเวณนี้ของเราคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตก็เป็นได้เพราะว่าเดี๋ยวอีก3ปีเนี่ยมังกรจะบุกเข้ามาแล้วถ้าเราเนี่ยไม่เตรียมการให้พร้อมแล้วก็นะฮะบ้านเมืองของเราอาจจะเสียหายจากการถูกมังกรโจมตีก็เป็นได้นะหรือว่าเรานั้นเนี่ยควรจะเก็บเงินเพื่อทำการอัปเกรด ballista ก็ดีครับคุณผู้ชมฮะเจ้า ballista อันนี้เนี่ยเป็นการโจมตีแบบ slow นะโจมตีช้าแต่โจมตีไกลนอกเหนือจากนั้นเนี่ยทำ damage ได้สูงมากผมคิดว่าเจ้านี่เนี่ยอาจจะเหมาะกับการยิงมังกรก็เป็นได้แต่มันนะเนี่ย request Chamber of War นะซึ่งอยู่ไหนวะนี่เหรอ Chamber of War เป็นพื้นที่ในการ plan หรือว่าวางแผนในการก่อสงครามรบและเราสามารถ unlock Ballista Barrack Archer School and Mode ก็ได้ก็ คิดว่าเราเนี่ยจะต้องเก็บเงินสัก50เหรียญในการก่อสร้างมันก่อนนะก็จะทัน3ปีไหมวะเนี่ยเอาละเดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มสร้างกำแพงเมืองของเรากันแล้วนะคุณผู้ชมฮะซึ่งเอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคิดว่าน่าจะสวยงามอยู่และเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมีการสร้างถนนมาตรงนี้ เผื่อไว้เป็นแบบ ขยายหัวเมืองออกไปอะไรแบบนี้ไงอันนี้คือกำแพงชั้นแรกของเราฮะเราก็จะเอาไม้เนี่ยมาใช้งานให้ฟุ่มเฟือยสักนิดหนึ่งหินก็เหลือเยอะแล้วนี่หว่า หรือว่าเราเนี่ยควรจะมีการเอาหินไปทำอะไรกันดีนะคลินิกไหม ทำการฮิวประชากรที่เจ็บป่วยอยู่อะไรแบบนี้ก็ดูเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะหรือว่าเราจะมีการสร้างโบสถ์ทำให้ชาวเมืองของเราก็มีความสุข ก็ดูเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะแต่คิดว่ายังไม่จำเป็นกับเราในตอนนี้เอ้ยอาหาร เริ่มน้อยแบบนี้หรือว่าเรานั้นเนี่ยควรจะสร้าง windmill ขึ้นมากันได้แหละฮะในเมื่อพูดถึงขนาดนี้แล้วเราก็ windmill จงออกมา หรือว่ากังหันลมของเรานั่นเองนะจะทำให้เดี๋ยวเช็คก่อนเอาล่ะในตอนนี้ฟาร์มของเรานั้นเนี่ยสามารถทำ food output นะฮะหรือว่าผลิตได้7ต่อปีถ้าเราเนี่ยมีการผลิตกังหันเนี่ยหรือว่า windmill ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันนั้นเนี่ยจะสามารถผลิตอาหารได้มากขึ้นมากหรือน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวมาดูกันก็แล้วกันนะส่วนในตอนนี้ฮะบ้านเมืองของเราประชากร75คนทับ78หมายความว่าเรานั้นเนี่ยควรจะ มีบ้านเพิ่มยังไงล่ะใช่ไหมเราก็ต้องมีเพิ่มแล้วล่ะไม่งั้นเนี่ยน่าจะมีปัญหาแน่ๆเลยล่ะเอาล่ะแล้วเหมือนว่าจะมีแจ้งเตือนเข้ามานะเขาบอกว่าตอนนี้ความสุขของชาวเมืองของเราเนี่ยเริ่มจะมีปัญหาแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้ก็คือ โบสถ์หรือว่าห้องสมุดให้เขาสักหน่อย ได้ครับไม่มีปัญหาครับตามที่ต้องการเลยก็แล้วกันเอาจบ ไม้หมดอย่างนั้นเหรอไม่มีปัญหาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะใช้ไม้ทั้งหมด50กับเงินอีก25ในการสร้างโบสถ์ขนาดใหญ่และอันนี้ห้องสมุด ห้องสมุด75เหรียญเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้แพงเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยแต่ เพื่อความสุขของประชากรมันอาจจะจำเป็นแต่เดี๋ยวก่อน อีก1 ปี อีก1 ปีมังกรจะบุกมาแล้วพวกแกต้องการมันจริงๆเหรอฮะพวกแกต้องการโบสถ์มากกว่า บอริสต้าในการยิงมังกรอย่างนั้นเหรอความปลอดภัยต้องมาก่อนหรือเปล่าฮะ บ้านะ และเราจะรอดไปได้หรือไม่เดี๋ยวมาดูกันฮะแต่เอาเข้าจริงเนี่ยผมว่าเวลา1 ปีเนี่ยมันไม่น่าทันกับการสร้างบอริต้าอยู่แล้วนะจริงมาเพราะว่าต่อให้เรานั้นเนี่ยสามารถสร้าง Chamber of War ได้เนี่ยเราก็ต้องเก็บตังค์เพื่อก่อสร้างบอริสต้ามันอีกนะก็คิดว่าไม่น่าก่อสร้างทันที่มังกรจะมาฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปลงทุนเกี่ยวกับโบสถ์เลยก็แล้วที่ไม่พอเหรอตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ได้ไหมหรือว่าเอาไว้ตรงนี้ดีเอาไว้ตรงนี้ก็ มันก็อาจจะขวางทางเดินของเราเอาไว้ตรงข้างๆตรงนี้ก็ น่าจะได้อยู่นะใช่ปะ เอาไว้ตรงนี้ไปเลยก็แล้วกัน วางไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ประชากรของเราเนี่ยก็น่าจะมีความสุขเพิ่มเติมมากขึ้นถึงแม้ว่ามันอาจจะอยู่ไกลกับหมู่บ้านโซนนี้นิดหน่อยก็ตามแต่ไม่เป็นไรฮะเรามีหมู่บ้านโซนนี้อยู่ฉะนั้นเนี่ยก็ คงไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกมั้งจริงไหมและในตอนนี้ฤดูหนาวสุดท้ายก็ได้มาถึงพร้อมกับโปรเจกต์ในการสร้างโบสถ์ให้แก่ชาวเมืองของเรา ในปีต่อไปนั้น มังกรกำลังจะบุกเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชาวเมืองฮีของเรานั้น จะสามารถรอดได้หรือไม่ มาดูกันอาจจะพ้นยังเนี่ยฮะจะพ้นปีนี้ไหมนะเดี๋ยวเรามาดูกันก็แล้วกันนะส่วนในตอนนี้ฮะสร้างเมืองก่อนไปอีกหนึ่งหลัง และปีที่17ก็ได้ก้าวมาถึง ประชากรของเรามีทั้งสิ้น9ไม่ถึง90 83 คนกับพื้นที่อยู่อาศัย90 ที่เดี๋ยวเรากำลังขยายเพิ่มในอีกไม่ช้าคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้ามังกรไม่โจมตีจนพังไปหมดก่อนนะเอาล่ะขอแวะคุยกับที่ปรึกษาสักหน่อยไหนดูซิมีใครว่าอะไรบ้างเนี่ยฮะเหมือนว่าฟอเรสเตอร์แล้วจะมังกรโผล่มาแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยนะอาหารโอเคอาหารเพียงพออาหารเริ่มน้อยนะมังกรโอ้โหอยู่ใกล้เมืองเรามากผู้ชมไหนวะ โอ้บินผ่านเมืองกันเลย เอาล่ะคุณผู้ชมฮะ อาณาจักรฮีแลนด์ของเรานั้นจะล่มสลายตั้งแต่ part แรกเลยหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันมันมาแล้วฮะโอ้พุ่งตรงมายังหมู่บ้านของเราแบบนี้ธนูยิง นั่นแหละดีมากยิงเข้าไป ยิงไล่มันออกไป เฮ้ยมันบินเลยไปป่ะมันบินเลยไปป่ะเฮ้ยมันหยุด ทำไม ยิงมันเอ๊ะมันยิงไหม ธนูมันยิงถึงป่ะวะเนี่ยอ้ายไฟไหม้โอ้มันเผาโบสถ์เราเลยฮะคุณผู้ชมมาไอ้มังกรตัวนี้มันร้ายเหลือเกิน โบสถ์ข้าเพิ่งสร้างเองนะเว้ยชาวเมืองยังไม่ทันจะมีความสุขเลย แต่มันพ่นเสร็จมันไปเลยว่ะคุณผู้ชมฮะมันเปิดตูดหนีไปแล้วสงสัยเกรงกลัวกับ ป้อมธนูของเรา ดับไฟเร็วเข้าชาวเมืองทั้งหลาย ดีมากดับไฟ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 อย่าให้มันไหม้นะมันแพงโอ้โหแล้วดูฟาร์ม ตรงนี้ โอ้โหไหม้เละเทะเลยฮะคุณผู้ชมฮะ กลายเป็นโอ้ซากปรักหักพังนี่ขนาดเรามีบ่อน้ำตรงนี้นะเนี่ย ก็อยู่ใกล้นะแต่มันก็อาจจะไกลเกินไปเราอาจจะต้องใกล้กว่านี้หรือว่าไฟมังกรมันแรง อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะแล้วก็ตอนนี้ก็ดับไปแล้วโอเคโบสถ์ของเราเนี่ยทำการอ๋อโบสถ์ยังสร้างไม่เสร็จเหรอ อ๋อโบสถ์ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะในปีที่แล้วนี่ยังสร้างไม่เสร็จนะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะในตอนนี้ windmill ของเราก็ระเบิดบึ้มไปแล้วก็ต้อง rebuild กันใหม่ใช้เงินอีกแล้วก็ฟาร์มต่างๆของเราก็ต้องเอาทรัพยากรมาใช้งานไม่น่ามีปัญหาอะไรนะมังกรไปไหนแล้ววะ เฮ้ยขอดูหน้าตาหน่อยสิไอตัวชั่วร้าย โอเค มันกำลังไปเผาวอดเมืองอื่นกันอยู่หวังว่ามันจะไม่วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะก็ตอนนี้เนี่ยก็ให้ประชากรของเรานั้นทำการซ่อมแซมสิ่งที่ พังไปก็แล้วกันนะและจะว่าไปเนี่ยเหมือนว่าจะมีชาวเมืองของเราเนี่ยโดนลูกหลงจากมังกรไปด้วยนะตายไป1ศพฮะคุณผู้ชมฮะ ไม่นะ ชาวเมืองของเรานั้น เสียชีวิตไป1อย่างงั้นเหรอเนี่ยแล้วทำไมโบสถ์ของเรา มันผุพังแบบนี้วะเนี่ยฮะ ไม่มีคนมาซ่อมแซมเลยหรือไงให้ตายสิเอาโอเคพวกแกรีบซ่อมแล้วกู้คืนทุกอย่างกลับมาก่อนนะและตอนนี้เดี๋ยวโบสถ์ของเราเนี่ยก็ค่อยๆหรือว่าเราจะต้องสร้างเมสันขึ้นมาจริงๆวะเดี๋ยวเราเนี่ยเก็บเงินสัก45เหรียญเนี่ยเราน่าจะสามารถสร้างเมสันได้แล้วก็รอไปก่อนก็แล้วกันนะตอนนี้มีอยู่10กว่า ทำไมมันน้อยจังวะเนี่ยและหลังจากที่มังกรได้บุกรุกเข้ามาในปีที่เท่าไหร่วะ17ใช่และตอนนี้มังกรก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยอีก10ปีเจอกันใหม่เอาล่ะคุณผู้ชมฮะก็เอาเป็นว่าใน part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยเล่นยาวเกินไปเนี่ยเดี๋ยวจะดูกันไม่จบซะก่อนนะตอนนี้บ้านเมืองฮีของเราอาณาจักรฮีของเราเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านขนาดเล็กก็หวังว่าในอนาคตนะฮะจะมีการขยายใหญ่โตมากขึ้นแล้วถ้าใครที่ชอบซีรีส์นี้แล้วก็นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาได้และส่วนในตอนนี้ราชาฮีต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า